สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็กลับมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปดีๆทางช่อง YouTube นักเลงพระท้องถิ่นนะครับมื้อนี้ผมก็มีวัตถุมงคลท้องถิ่นของพระคณาจารย์เมืองอุดรมาแนะนำพี่แนะนำน้องกันอีกเช่นเคยนะครับ วัตถุมงคลที่เห็นอยู่ทั้งหน้านี้คือเหรียญรุ่นแรกอาจารย์บุญกุ้ม อินทศิลาปทุมตีนะครับหรือที่เฮาฮู้จักกันในฤาษีปูนกุ้มนะครับ ก่อนไปเบิ่งวัตถุมงคลเพิ่นกะมาเรียนรู้ประวัติ วิถีชีวิตของเพิ่นคร่าวๆนะครับเนาะเพื่อได้เป็นแนวทางในการสะสม คือวัตถุมงคลเนี่ย เพิ่นเฮ็ดไว้ให้ทำบุญนะครับเฮ็ดไว้เพื่อให้ทำบุญเฮ็ดไว้เพื่อแจกลูกศิษย์ลูกหาไว้ปกครองป้องกันตัวป้องกันภัยบางคนบ่เข้าใจเรื่องของ วัตถุมงคลนะครับเพราะว่าบ่ได้ศึกษาเรื่องของประวัติครูบาอาจารย์กะจะขาดความศรัทธา ถ้าสิห้อยก็ห้อยเป็นแฟชั่นซื่อๆนะครับแต่บ่ได้มีความศรัทธากับครูบาอาจารย์นะครับ ผมก็มีโอกาสดีนะครับได้ใช้ ช่องทางออนไลน์แหละนะครับได้นำเสนอได้แนะนำ ได้เผยแพร่ครูบาอาจารย์ได้เผยแพร่ประวัติเพิ่นได้เผยแพร่วัตถุมงคลเพิ่นนะครับเพื่อให้คนที่กำลังเข้ามา ศึกษาหรือว่าเขากำลังเข้ามาสะสมหรือเข้ามาเล่นพระในวงการพระนี่จะได้รู้นะครับจะได้เล่นวัตถุมงคลแบบสบายใจว่าโอ้หลวงพ่อนี่มีประสบการณ์หลวงพ่อนี่เป็นศิษย์สายนี่นะครับอาจจะได้มีแนวทางนำกันเนาะ ปู่ฤาษีบุญกุ้มหรืออาจารย์อินทศิลาปทุมตี ฆราวาสผู้เรื่องเวทของท้องถิ่นในอดีต ของชาวจังหวัดอุดรนะครับ คนในจังหวัดอุดรให้ความนับถือเป็นอย่างมากแม้แต่หลวงปู่โชติธรรมทโล ศิษย์เอกหลวงพ่อพิบูลอดีตเจ้าอาวาสวัดพระแท่นบ้านแดงก็ยังได้ให้ความนับถือในตัวอาจารย์บุญกุ้มหลายนะครับ โดยหลวงปู่โชตินี่ได้เอิ้นอาจารย์บุญกุ้มว่าคู่กุ้มนะครับอาจารย์คู่กุ้มนะครับทุกครั้งที่ได้เห็นหน้ากันหรือได้ อยู่ใกล้กันนะครับ เมื่อหากอาจารย์บุญกุ้มไปที่วัดพระแท่นบ้านแดงนี่เมื่อประชาชนพบเห็นหลายคนจะร่วมตัวกันนะครับมานอนให้ อาจารย์บุญกุ้มเหยียบนะครับน้ำหลังเพื่อเดินเข้าวัดนะครับก็เป็นความเชื่อของคนโบราณเนาะ อาจจะไปว่าแบบเหยียบให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดเสนียดจัญไรออกไปจากตัวเจ้าของก็สิประมาณนั้นนะครับให้มีแต่ความสุขกายสบายใจให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตมันสิเป็นประมาณนั้นนะครับนะสมัยอดีตนี่ ปู่บุญกุ้มนะครับเดินก็ได้สืบทอดสายวิชาพระธรรมหยาดฟ้านะครับสายวิชาชั้นสูงของสำนักกตศิลาเบอร์หนึ่งของเมืองอุดรคือวัดพระแท่นบ้านแดงนะครับ อาจารย์บุญกุ้มเพิ่นเป็นศิษย์คนสำคัญของหลวงพ่อพิบูลวัดพระแท่นบ้านแดงนะครับ หลังจากที่หลวงพ่อพิบูล ต้องอธิกรณ์นะครับถูกกักบริเวณที่วัดโพธิ์สมพรนะครับปู่บุญกุ้ม เพิ่นก็ได้ลาสิกขาออกจากเพศบรรพชิตเมื่อก่อนที่เพิ่นจะมาเป็นฤาษีเพิ่นบวชอยู่วัดก่อนนะครับนะเพิ่นบวชอยู่กับหลวงพ่อพิบูลก่อนนะครับเพราะหลวงพ่อพิบูลนี่ ถูกสอบอธิกรณ์แล้วก็ถูกกักบริเวณอยู่วัดโพธิ์สมพรอาจารย์บุญกุ้มเพิ่นจะได้ลาสิกขา ออกไปเป็นฤาษีเพื่อบำเพ็ญเพียรภาวนาถือศีลแปดเจริญกรรมฐานตามป่าเขานะครับแล้วเพิ่นก็ได้ใช้วิชา อาคมต่างๆที่ได้ร่ำเรียนมานะครับตั้งหลักปักฐานสร้างบ้านแปลงเมืองนะครับขึ้นแถบอำเภอหนองหานแล้วก็ ในส่วนของหลายๆที่นะครับในจังหวัดอุดรนะครับ แต่หลักๆเคยคือแถวหนองหานนะครับแถวหนองหานแถวไชยวานนะครับนะอยู่มานี่นะครับ จะมีหลายหมู่บ้านที่อาจารย์บุญกุ้มเพิ่นได้สร้างได้ตั้งขึ้นรวมไปถึงนะครับ เป็นที่พึ่งทางใจให้กับชาวบ้านเมื่อยามเจ็บไข้ได้ป่วยบ่สบายผีเข้าเจ้าสิง รวมถึงการจัดตั้งจัดทำพิธีต่างๆหรือแก้ไขกรณีข้อพิพาทที่ตัดสินกันบ่ได้นะครับ ก็ล้วนแล้วแต่ ให้เพิ่นเป็นคนแก้ไขให้แล้วก็เป็นคนตัดสินทั้งสิ้นนะครับคือในอดีตนี่นะครับยังเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนอยู่นะครับบ่ได้มีตำรวจบ่ได้มีหยังหลายคือจังซุมื้อนี้ครับ กะที่ใช้ผู้เฒ่าผู้แก่แล้วก็คนที่ได้รับความเคารพนับถือจากชาวบ้านนะครับ ให้เป็นคนตัดสินแทนนะครับเมื่อบ่สามารถตกลงกันได้แบ่งปันที่ไร่ที่นากันบ่ได้จังซี่นะครับก็สิมีวิธีการโดยการเอิ้นพ่อกุ้มแม่กุ้มเอิ้น ปู่จานเอิ้นหมอธรรมเอิ้นผู้ใหญ่บ้านจังซี่มาซอยตัดสินว่าสิเอาจังใดดีนะครับ เช่นว่ามีนา10ไร่อยากจะแบ่ง ให้น้อง5ไร่นะครับแต่น้องก็เสือกอยากได้6ไร่ประมาณนี้นะครับก็ต้องตัดสินใจบ่ได้กลายว่าเป็นข้อพิพาทกัน ก็ต้องเอิ้นผู้หลักผู้ใหญ่มานะครับมาแบ่งกันมาแนะนำมาหาแนวทางแก้ไขให้กันนะครับเพราะว่าคนสมัยก่อนในการศึกษามันหน่อยนะครับการที่จะได้ร่ำเรียนต้องเข้าวัดอย่างเดียวนะครับบ่มีโรงเรียนหยังตั้งเต็มคือจังซุมื้อนี้นะครับเพราะฉะนั้นการศึกษาหรือความคิดของคนมันจะแตกต่างกันหลายในอดีตนะครับ เชื่อกันว่านะครับอาจารย์บุญกุ้มนี่เพิ่นมีวาจาศักดิ์สิทธิ์มีอภิญญาชั้นสูงรู้วาระจิตของคนแล้วก็รู้ ถึงเหตุการณ์ล่วงหน้าได้นะครับจนเกิดปาฏิหาริย์ต่อผู้ที่ได้สัมผัสใกล้ชิดเพิ่นนะครับ เพิ่นเคยตั้ง หลักบ้านหลักเมืองไว้หลายหมู่บ้านนะครับถ้าหมู่บ้านไหน มีปอบกินคนประชาชนก็จะให้ปู่ฤาษีบุญกุ้มไปทำพิธีปัดเป่า ให้ในทุกหมู่บ้านนะครับ โดยเฉพาะแถวเขตอำเภอหนองหานอำเภอไชยวานนะครับถือเป็นท้องที่ที่ใกล้ชิดเพิ่นหลายที่สุดนะครับสำหรับอาจารย์บุญกุ้มนี่เพราะว่าเพิ่นก็อยู่บ้านแดงนะอำเภอพิบูลรักษ์เมื่อก่อนพิบูลรักษ์ก็ขึ้นกับหนองหานนะครับ แถบไชยวานกู่แก้วก็ขึ้นกับ แถบไชยวานกู่แก้วก็ขึ้นกับหนองหานนะครับนะ อุดรเมื่อก่อนอุดรนี่การปกครองจะมีเมืองใหญ่ๆอยู่บ่กี่เมืองครับมีหนองหาน มีบ้านผือ มีหมากแข้ง มีกุมภวานะครับที่เป็นอำเภอใหญ่ๆนะครับแล้วหลังๆมาก็ได้แยกแตกออกไปนะครับแบ่งพื้นที่ออกไปตั้งเป็นเขตอำเภอต่างๆนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการปกครองนะครับเมื่อก่อนนี่เมืองเก่าเมืองกุมภวาเมืองหนองหานเมืองเก่า บ้านผือจังซี่นะครับ จะเป็นเมืองเก่านะครับอำเภอเพ็ญจังซี่นะครับ เขาก็เบิ่งวัตถุมงคลเพิ่นโอ้เว้าโซขี้เขียวไปโดนแล้วนะครับเวลาไหลไปหลายแล้วนะครับ คลิปแต่ละคลิปนี่ผมจะพยายามนะครับบ่ให้เกิน นะครับบ่ให้เกิน10นาทีนะครับเพื่อง่ายต่อการศึกษานะครับเพื่อง่ายต่อการฟังบางคนนี่5นาทีนี่ กะสติกะหลุดแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นผมจะพยายาม คุมนะคุมบ่ให้เกิน10นาทีเต็มที่ก็อยู่จัก7นาทีจัก8นาทีนี่แหละถ้าบ่ได้ข้อมูลหลายหรือวัตถุมงคลหลายอีหลีถือว่าเป็นพิเศษอีหลีที่ผมอยากจะแนะนำแล้วก็ อยากจะบอกให้ถึงข้อผิดพลาดอย่างต่างๆนะครับผมก็สิเฮ็ดคลิปโดนแน่นะครับ เหรียญนี้นะครับจะเป็นเหรียญรุ่นแรกอาจารย์บุญกุ้มนะครับเป็นศิษย์ทั้งสารคามมาจัดสร้างถวายคุณบูชาคู่นะครับนะ เท่าที่เห็นนี่ก็จะมีเนื้อตะกั่วเนื้อเงินนะครับเนื้อทองเหลือง อันนี้จะอมเขียวๆเนี่ยนะครับเขาจะเห็นว่าเป็นตกสะเก็ดนะนี่ นู่นแม่นตกสะเก็ดเป็นผลึกครับเป็นผลึกสีนะครับ เป็นผลึก สีโลหะพื้นเหรียญนะครับ เหรียญยังไม่มีเกนะครับนะยังไม่มีเกนะครับ เหรียญจะค่อนข้างที่จะหนานิดนึงนะครับหนานิดนึงแต่กับปกติทั่วไปบ่หนาคือจังแย่เขียวแย่เขียวค่อนข้างที่จะหนานะครับนะ ลักษณะหน้าตาของหลวงปู่พิบูลค่อนข้างที่จะดุนะครับ ค่อนข้างที่จะดุนะครับ ไม้เท้าเส้นสายรายละเอียดเม็ดประคำจีวรยังเด่งคมชัดนะครับ พอเป็นพระสมัยใหม่เนาะ พื้นเหรียญเรียบตึงนะครับนะพื้นเหรียญเรียบตึง มีเส้นเสียนบางๆป้าปลายนะครับบ่ได้มีหลายนะครับเนื่องจากว่าเป็นพระ สมัยใหม่นะครับใช้เทคโนโลยีที่ค่อนข้างทันสมัยนะครับ ก็เลยได้ความสวยงามแบบสมบูรณ์แบบออกมานะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นรูปอาจารย์บุญกุ้มนั่งถือไม้เท้าซ้ายนะครับไม้เท้าด้านซ้ายนะครับนะ แล้วก็มีอักขระยันต์เดินรอบด้านบนนะครับด้านล่างก็เขียนว่า หลวงปู่บุญกุ้มอินทศิลาปทุมตี ศิษย์มหาสารคามสร้างบูชาธรรมนะครับพุทธศักราช 2553 นะครับ วัตถุมงคลที่ออกในพิธีนี่พิธีไม้เท้าหนักหมื่นมีบ่กี่อย่างนะครับนะและก็จำนวนการจัดสร้างแต่ละอย่างก็บ่ได้หลายพร้อมนะครับ ก็เป็นวัตถุมงคลอีกรุ่นหนึ่งที่อยากจะแนะนำสำหรับผู้ที่เข้ามาเล่นหาใหม่ สำหรับผู้ที่อยากได้วัตถุมงคลสวยๆ เอาไว้ใส่ป้องกันตัวโดยที่บ่ต้องคิดอย่างมากมายว่ากูต้องโดนเก้กูต้อง เบิ่งแบบนั้นแบบนี้บ่ต้องนะครับนะ นี่ของดีๆราคาเบาๆเอาไว้ใส่ไว้สอยกันถ้าไปเจอนะผมแนะนำบ่จำเป็นต้องมาเซากับผมก็ได้นะครับผมแนะนำซื่อๆนะครับ แต่ถ้าผู้ใดหาบ่ได้ก็มาหาผมได้นะครับนะ <laughs> แต่ผมก็มีอันเดียวแล้วว่า เหรียญรุ่นนี้กะ การจัดสร้างจำนวนการจัดสร้างบ่ทราบแน่ชัดถึงจะเป็นเหรียญใหม่นะครับแต่ค่อนข้างที่จะพบเห็นได้น้อยนะครับ พบเห็นได้น้อยนะครับบ่ได้เห็นหลายนะครับ มีทั้งบางเหรียญมีทั้งรอยจานผมเคยได้เหรียญที่มีจานมานะครับนะจานหาโตมานะครับ นะโมพุทธายะนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ก็ มันเห็นหน่อยของบ่ได้เห็นหลายนะครับ มีตอกโคดนะครับเนื้อเงินจะตอกโคดสองฝั่งนะครับเนื้อเงินจะตอกโคดสองฝั่งเลยเนื้อพิเศษเนื้อนวะเนื้อทองเหลืองจะตอกโคดฝั่งเดียวนะครับ ตำแหน่งการตอกบ่แน่นอนนะครับใส่จำกัดบ่ได้นะ ใส่จำกัดบ่ได้เป็นแค่การตอกซื่อๆนะครับ ขอบตัดของเหรียญนะครับขอบตัดของเหรียญจะเป็นตัดแบบฉีกขาดนะครับกินครึ่งนึงฉีกขาดครึ่งนึงนะครับ จะมีนะครับร่อนนูนอยู่หม่องนี้นะครับเป็นลักษณะของโตตัดนะครับจะมีร่อนนูนนะครับจึงเป็นลักษณะของโตตัดนะครับ เห็นว่าร่อนนูนขึ้นเนาะ สองไดนูนว่า ว่าร่อนนูนขึ้นนะครับทั้งสองฝั่งนะครับนะบ่มีแก่เบิ่งง่ายเรียนหาสบายใจ แต่ให้มันพอของกันถอดนะครับ ของบ่ค่อยได้พอ เอานะครับมื้อนี้ก็มีสิ่งที่ดีมาแนะนำกันเพียงเท่านี้นะครับสำหรับมื้อหน้านะครับถ้าบ่อยากพลาดคลิปวิดีโอแนะนำวัตถุมงคลดีๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับมีคำถามนะครับถ้ามีคำถามยังอยากสอบถามก็สามารถ เขียนคำถาม ไว้ใต้คอมเมนต์ของคลิปวิดีโอได้นะครับหรืออยากสอบถามส่วนตัวก็ในช่องทางการติดต่อนะครับอยู่ใต้คำอธิบายของคลิปนะครับมีให้ครบทั้งเบอร์โทรแล้วก็ไลน์นะครับนะสามารถติดต่อสอบถามจากทางช่องได้นะครับนะ มีคำถามมีข้อมูลหยังอยากจะแนะนำกันก็ยินดีนะครับเอามาแนะนำเอามาแบ่งปันกัน อยากจะเช่าวัตถุมงคลนะครับจากทางช่องก็ยินดีเช่นกันครับหรืออยากจะนำวัตถุมงคล มาให้ทางช่อง บูชาเช่าหรืออยากขายปล่อยต่อก็ยินดีเช่นกันนะครับนะ มีหยังก็ปรึกษากันครับ เอานะครับมื้อนี้ก็มีสิ่งที่ดีมาแนะนำกันเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ